สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ ห่างหายจากการทำ Pick a Card ไปนานเหมือนกันเนอะ เออ คิดถึงกันไหมเอ่ยนะ เอาเวลาไปทำ สิบสอง ราศีบ้าง ไปทำรายธาตุบ้างเนอะ แล้ววันนี้ก็เลยอะมีเวลาแล้วเรามาทำ Pick a Card ให้ดีกว่า เพราะหลายๆคนอาจจะมี topic ในใจอยากให้ทำเยอะ ใครมีอะไรก็เสนอได้นะคะ อยากให้เปิ้ลทำหัวข้ออะไรก็แนะนำกันมาได้นะ วันนี้เป็นหัวข้อ basic ที่เปิ้ลคิดว่าทุกคนอาจจะยังอยู่ในความในความรู้สึกแบบนี้กันเยอะเหมือนกันเนาะว่ารอคอยใครบางคน การติดต่อของใครบางคนว่าเขาจะทักมาไหม ถ้าเกิดตอนนี้แบบเฮ้ยถ้าฉันไม่ทักไปก่อนเธอจะทักมาไหม หรือว่าคนที่ห่างหายกันไปแล้วเราคิดถึงหรือเรายังรออยู่เนี่ย มันจะแบบเขาจะติดต่อมาไหมในเร็วๆนี้เนาะ หัวข้อนี้เปิ้ลไม่อยากให้มันนานมาก อยากกำหนดไทม์ไลน์ว่าอ่ะโอเคประมาณว่าแบบไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปเนี่ยมันจะมีอะไร action จากเขาไหมแบบติดต่อมาหาคุณไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ข้างหน้ามีน้องพี่ฮูกค่ะ ให้เราเลือกสามสีนะ สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีใสนะคะ เลือกสีที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะ อธิษฐานจิตถึงคนที่คุณรอ คนที่คุณอยากรู้ว่าเขาจะติดต่อมาไหมเนาะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาค่ะ เจอพี่ฮูกสีไหนก็เลือกสีนั้น หรือสีไหนดึงดูดสายตามากที่สุดก็ได้ หรือเป็นสีที่คุณชอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของเขา คนที่คุณรอเนี่ย เขาจะติดต่อมาไหมค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กับพี่ฮูกสีเขียว อ่ะ ตัวนี้นะ เรามาดูกันค่ะ คนที่เลือกสีเขียวเนี่ย พลังงานของเขาจะเป็นไง ขอเอาพี่ฮูกออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ไม่มีที่วางเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ มาดูกันว่าพลังงานคนที่คุณรออยู่เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม อืม สามดาบ High Priestess อ๋อ แล้วก็สองถ้วยอ่ะ อืม ทำไมเขาจะติดต่อมา เฮ้ย มันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะ เออ เหมือน เหมือนแบบ เราถามว่าเขาจะติดต่อมาไหม มันเหมือนว่าเขารักคุณนะ แต่ว่ามันมีเรื่องผิดหวังเสียใจค่ะ อยากรู้ว่าเขาเสียใจเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามดาบคืออะไรคะ The Star <laughs> เอางี้ มันบอกงี้นะ มันไม่ได้ดูอะไรที่แบบว่าดูแบบน่ากลัวเลยนะ คือเปิ้ลคิดว่าเขาอะก็รอคุณทักไป นึกออกเปล่า กองเนี้ยมันแปลว่าพลังงานมันอาจจะเหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะอยู่ๆก็หายกันไปก็ได้นะ หรือมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเหมือนเขาอะก็รอให้คุณทักไปอยู่เนี่ย เขาก็มีความหวังว่า เอ้ย ทำไมไม่ทักมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันเป็นไพ่ The Star ค่ะ แต่คุณก็ไม่ทักไป แล้วมันก็มี High Priestess คือคิดถึงมากๆ แล้วก็เสียใจว่าทำไมคุณไม่ทักมา แล้วเขาก็รักคุณมาก เปิ้ลคิดว่ากองเนี้ยเขาจะทนไม่ไหวแล้วเขาจะติดต่อคุณมานะ เขาจะติดต่อคุณมาใช่ไหมคะ <laughs> คิงถือถ้วยแน่นอน เนี่ยแปลว่าเขาอะมันเหมือนคุณสองคนอะเหมือนแบบต่างคนต่างคิดถึงกันนะ คุณมาดูคลิปนี้แปลว่าคุณก็คิดถึงเขา แต่ว่ามันเหมือนเราเล่นเกมกันหรือเปล่าอะเหมือนกับว่าคุณแบบก็รอว่าให้เขาทักมาก่อนหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็รอคุณด้วยความหวัง ปรากฏว่าคุณก็ไม่ทักไปสักที เขาก็เลยเหมือนเริ่มหน่อย สามดาบนี้เนี่ยคือแบบโอ๊ยทำไมไม่ทักมา เสียใจจังเลย คิดถึงแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าเขารักคุณค่ะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยชัดเจนมากว่าเขารักคุณ ก็เลยคิดว่าอ่ะหนึ่งคุณเป็นแฟนกันหรือคนคุยกันที่อยู่ในช่วงจะพัฒนาแล้ว หรือไม่ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนาะ อะไรแบบเนี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเพิ่งคุยคุยกันนะ เปิ้ล คิดว่านะจากไพ่คือเขาชอบคุณมาก เขารักคุณมาก เขาอาจจะเก็บซ่อนอยู่ในใจแล้วเขาอาจจะยังไม่แสดงออกก็ได้นึกออกปะ แล้วเขาก็เลยรอคุณ ในขณะที่คุณอาจจะแบบไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร คุณก็เอองั้นก็ฉันไม่ทักไปก่อนดีกว่า มันแบบเดี๋ยวเสียฟอร์มใดๆก็ตาม สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นคนทักคุณมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นกองนี้นะ ชัดเจนมากเลยว่าเขาจะทักมาหาคุณภายในหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิป แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเปิ้ลเปิด Love Story อ๋อไม่ใช่ Love Story ค่ะ Angel อ่ะ Romance Angel ให้ค่ะว่าตอนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณมา confirm พลังงานเขาหน่อยเนาะเนี่ยดูแบบนี้เปิ้ลคิดว่าเขารักคุณนะอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะขอหนึ่งใบนะให้กับพลังงานของเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ Past life relationship คุณสองคนถ้าเชื่อนะมันคือคุณมีความผูกพันกันมากซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงผูกพันกับคุณมันมี High Priestess ขึ้นมาก็รู้สึกว่าคือคุณกับเขาน่าจะมีแรงดึงดูดกันในเชิงที่แบบว่าเออเหมือนสื่อกันได้ทางใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็น past life relationship กันค่ะไม่ว่าคุณจะคุยกันมานานแค่ไหนหรือแบบไม่นานอะไรยังไงก็ตามนะแต่มันเหมือนแบบทำไมไม่รู้อาจจะแบบรู้สึกผูกพันรู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายเพราะว่าถ้าเกิดเชื่อในเรื่องอดีตชาติคุณสองคนอาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติพอคุณมาเจอกันปุ๊บ มันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบเหมือนสานสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วเข้าอกเข้าใจหรือว่าคลิกกันอย่างรวดเร็วแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่ past life relationship มันอาจจะหมายถึงการเหมือนแบบเลิกกันไปแล้วกลับมาก็ได้นะแต่ว่าจากไพ่อะถ้ามันชัดที่สุดอะมันเหมือนพอเจอกันแล้วมันคุ้นเคยทำไมมันคลิกกันเร็วอะไรแบบเนี้ยมากๆเลยเนี่ยเขาขึ้นมาเลยว่า you have known each other before เหมือนแบบถ้าไม่ได้เป็นคนในอดีตชาติเลยนะมันเป็นไปได้ว่าคุณสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วหายกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครหายกันไปแล้วรอคอยมันจะมีการวนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะอันนี้กองที่หนึ่งค่ะหวังว่าจะถูกใจแล้วขอให้เป็นดวงของคุณก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดใครที่รอคนของคุณอยู่นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็กด Super Thanks ได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มาต่อกับคนที่เลือกพี่ฮูกสีชมพูอันนี้นะอ่ะเรามาดูกันเราเราเปิดด้วยกันเลยนะเปิ้ลอ่ะหยิบไพ่ขึ้นมายังไม่เปิดเหมือนกันว่าคนที่คุณถามถึงหรือคนที่คุณรอเนี่ยเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมภายในเร็วๆนี้เนอะคือไม่เกินหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปไพ่ที่ขึ้นมา ห้าไม้ แปดไม้ หกไม้ เอ้ย เป็นไพ่ไม้หมดเลยอะ เออ ทะเลาะกันไปเหรอคะ ก็เลยเงียบกันไปเหรอ หรือยังไง มันจะมีการติดต่อกลับมาพูดคุยและคืนดีกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเป็นแฟนกัน อยู่แล้วนะ มันคือเหมือนทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบว่าลิ้นกับฟันหรือใดๆก็ตาม มันจะมีการกลับมาพูดคุยนะ ถ้าเกิดมันทนความคิดถึงไม่ได้ มันก็จะมีการกลับมาพูดคุย แล้วก็ เคลียร์ใจ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะว่าใบสุดท้ายเป็นหกไม้นะ แต่ว่าเออตลกมากเลยที่มันเป็นไพ่ไม้หมดเลย ถ้าเกิดคุณสองคนไม่ใช่เป็นแฟนกันนะ มันอาจจะหมายถึงว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นคนที่รู้จักกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันจะมีการกลับมาพูดคุยกัน ถ้าเรารอคอยข้อความหรือการติดต่อของเขาอะ เพราะว่าหัวข้อเราคือแบบนี้เนาะว่าคนที่เรารออยู่เขาจะติดต่อมาไหม มันอาจจะไม่ได้เป็นเชิงความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เหมือนแค่เราถามว่า เฮ้ย ถ้าคนคนนี้เขาจะติดต่อมาหาเราไหม ถ้าเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความไม่เข้าใจกันเนอะ ไพ่ห้าไม้ตรงเนี้ย มันจะมีการกลับมาพูดคุยแล้วก็ไปต่อกัน หมายความว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็กลับมาคบกันอะไรแบบนี้เนาะ อืม ห้าไม้คืออะไรคะ คุณทะเลาะกันเหรอ Strength อืม อาจจะทะเลาะวนเวียนวนเวียนกันหลายรอบตัดกันไม่ขาดหลายรอบแล้วก็ได้นะ คือวนมาวนไป คนคนนี้ถ้าเป็นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน มันคือวนมาวนไปทะเลาะกันบ่อยอะไรเงี้ยนะ เออ มันคิดว่ามันเหมือนลิ้นกับฟันแหละ อาจจะแบบทะเลาะหาย ทะเลาะหาย ทะเลาะหายอะไรเงี้ย บ่อยๆก็ได้ ขออีกใบหนึ่งให้กับหกไม้ค่ะ กลับมาคืนดีกันใช่ไหม อัศวินถือดาบ อ่ะ โอเค มันก็จะมีการแก้ปัญหาแล้วกลับมาพูดคุยกัน แต่กองเนี้ยตลกมากเลย เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกมาเกี่ยวข้อง แปลว่าคนที่มาดูอาจจะไม่ได้เป็นการดูหรือถามถึงคนรักก็ได้นะ อาจจะถามถึงเพื่อน ถามถึงแบบเจ้านาย พี่น้องหรืออะไรเงี้ย เออ ในเชิงแบบว่าคนรู้จักมากกว่าที่จะเป็นความรัก เพราะมันไม่ได้มีไพ่ถ้วยหรืออะไรอย่างนี้เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนคนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เมื่อกี้กองแรกมันเปิด Romance Angel ให้ กองนี้มันก็จะเปิดให้เหมือนกันเนาะ อืม ถ้าคุณถาม ถ้าคนที่คุณถามเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกในเชิงความรักอะ ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบขนาดนั้น แบบรักคุณขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ มันอาจจะผูกพันกันด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อะ มาดูกันว่าเขาพลังงานของเขาเนอะรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ ตอนที่คุณมาดูคลิป ขอดูหน่อยค่ะ Worth waiting for อ่า โอเค ก็คุ้มค่าการรอคอย ถ้าทะเลาะกันไป เดี๋ยวคุณอยู่เฉยๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเองนะ เออ เพราะรู้สึกว่า ถ้าเขา เขาอาจจะยังไม่ได้รักคุณก็ได้ ถ้ามันเป็นเชิงในถามในเรื่องความรักนะ แต่ว่าถ้าเวลาผ่านไป มันอาจจะค่อยๆพัฒนาจากความเป็นเพื่อน ค่อยๆพัฒนาไปได้ เพราะว่าถ้ากองเนี้ยถามถึงความรู้สึกในเชิงความรักอะ ก็รู้สึกว่านาน ความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะมาๆไปๆติดๆดับๆกันหลายรอบแล้วก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเชิงความรักนะ ทะเลาะกันหาย ทะเลาะกันหาย แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าสักทีอะไรเงี้ย แต่ไพ่ใบเนี้ยขึ้นมามันเหมือนกับว่า เฮ้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลารอ ทำความเข้าใจปรับจูนพลังงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะสามารถไปต่อได้ในเชิงที่เป็นความรักความสัมพันธ์นะถ้าคุณถามในเรื่องเชิงแบบโรแมนต์อะไรอย่างนี้นะคะอืม แปลว่าคนคนนี้คุ้มค่าการรอคอยค่ะแปลว่านานแน่นอนความสัมพันธ์นี้นะยืดเยื้อยาวนานถ้ารอไหวก็ รอต่อไปถ้าคุณรักเขาแต่ถ้าคุณรอไม่ไหวคุณมี free will ของคุณเองนะคุณจะ move on อะไรเงี้ยก็เป็นสิทธิ์ของเรานะแต่พอมาดูคลิปเนี้ยว่าคนที่รอจะกลับมาไหมเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้ move on ไปไหนเราเราก็รออ่ะมันจะมีการกลับมาวนเวียนเหมือนเดิมถ้าเกิดเคยทะเลาะกันวนๆมันวนๆเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยแก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อกันในความสัมพันธ์นะคะโอเคจบแล้วค่ะสำหรับพี่ฮูกกองที่สองนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อยากได้ topic ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็กด Super Thanks ให้เปิ้ลได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงพี่ฮูกกองที่สามค่ะกองนี้นะคะสีใสอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าคนที่คุณถามถึงนะ เขาจะติดต่อกลับมาไหมเขาจะเหมือนจะทักมาจะสื่อสารมาหรือจะอะไรยังไงอะไรในเชิงที่แบบว่าให้คุณรู้ว่าเขาจะมีการติดต่อมาอะไรอย่างงี้เนาะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเปิ้ลยังไม่ได้เปิดไพ่เลยนะเราลุ้นไปด้วยกันว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะ เก้าไม้ เจ็ดไม้ Hermit ว้าว ดูเหมือนเขายังมีกำแพงอยู่เลยอะเหมือนเปิ้ลคิดว่าเขาพยายามที่จะไม่ทักคุณนะเนี่ยเอาจริงๆกองเนี้ยความรู้สึกอะมันมีเก้าไม้เนี่ยเขาดูหน่อยค่ะเก้าไม้คืออะไรคะเขาสร้างกำแพงขึ้นมาเหรอไม่อยากคุยกับคุณเหรอหรือยังไง Page of Swords เออเนี่ยเขาอะเหมือนแบบมาส่องคุณนะคือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงหรือไม่ได้รู้สึกอะไรนะคุณอาจจะส่องเขาด้วยก็ได้แต่เหมือนเขาก็เหมือนพยายามอะไพ่เก้าไม้กับไพ่เจ็ดไม้มันเหมือนไพ่ของความพยายามที่จะไม่ทักไม่ติดต่อมาก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อ่าไอ้ที่คุณทะเลาะกันไปหรือห่างๆกันไปอะมันเหมือนกับว่ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้เขาอาจจะงานเยอะงานยุ่งด้วยก็ได้นะคะที่เขาเงียบหายไปเพราะมันเป็นไพ่ไม้เยอะเนาะแล้วมีไพ่ Hermit เออบางคนอาจจะเหมือนแบบมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวของตัวเองคือหน้าที่การงานงานเยอะงานยุ่งต้องไปเคลียร์ปัญหาตัวเองหรือบางคนก็อาจจะเหมือนเรียนต่อทำวิจัยบางคนเรียนปริญญาเอกปริญญาโทอะไรก็ว่ากันไปมันเหมือนแบบเขาอยู่ในโหมดแบบ โหมดของตัวเองอะในการทำเรื่องส่วนตัวในการแก้ปัญหาอะไรของตัวเองอยู่ที่เปิ้ลเห็นเนาะแต่ว่าพอเราถามว่าเอ้ยเขามีกำแพงใช่ไหมพอก้าวไม้มันเหมือนแบบเขาพยายามจะต่อสู้กับตัวเองเพื่อที่จะแบบไม่ติดต่อมาหรือแบบ ต่อสู้ในเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันมีเด็กขึ้นถือดาบขึ้นมาแปลว่า ตัวชีวิตเขาตอนนี้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาน่าจะมีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันแบบงานเยอะงานยุ่งวุ่นวายเรียนหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการงานหรืออุปสรรคในชีวิตของเขานะเขากำลังต่อสู้กับมันอยู่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมมีไพ่เด็กถือดาบเปิ้ลคิดว่าเขาก็มาส่องคุณนะแต่ว่าอาจจะไม่ติดต่อมา Hermit แปลว่าอะไรคะเขาจะไม่ติดต่อมาหรอในเร็วๆนี้เนี่ยขอดูหน่อย โหสิบดาบ อืม เปิ้ลคิดว่าเขาจะไม่ติดต่อมานะ คนคนเนี้ย ถ้าเกิดคุณไม่ติดต่อไปก่อน มันเหมือนเขาแบบ คือไม่รู้ว่าคุณสองคนนะ มันหมายถึงว่าคุณสองคนคือเป็นคนรักเก่ากัน แล้วก็คือจบความสัมพันธ์กันไปแล้วหรือเปล่า คือมันชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่า อ่า เรา เราเหมือนจบกันแล้วอะไรแบบเนี้ย เออ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ เขาก็เหมือนจะพยายามอยู่ใน ทำ เหมือนอยู่ในโหมดของตัวเองอะ แล้วก็พยายามแบบ move on หรือว่าพยายามไปสนใจในเรื่องส่วนตัวอะไรมากกว่า ถ้าคิดถึงก็มาส่องอะไรเงี้ย เออ ก็ดูเหมือนแบบว่าจะไม่ได้ทักมานะ ไหนขอดูเจ็ดไม้หน่อยค่ะ เจ็ดไม้คืออะไร อืม กองนี้แบบ เปิ้ลเปิดแบบขยายสามใบเลยนะ สี่เหรียญ อืม เนี่ยถามว่าคิดถึงไหม เปิ้ลคิดว่าเขาคิดถึงคุณนะ ถ้าเกิดเป็นแฟนเก่าหรือมีปัญหากันไปหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเลิกกันไปแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ อ่า ทำใจยอมรับ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึง ถ้าเวลาคิดถึงก็คือมาส่องมาอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าจะไม่กล้าทักมา เปิ้ลไม่รู้ว่าตอนที่คุณทะเลาะกันไป คุณอาจจะบอกเขาก็ได้ว่า ไม่ต้องติดต่อมาแล้วนะ ไปแล้วไปเลย หรืออะไรใดๆก็ตาม ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะไม่กล้าเข้ามา อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สอง ถ้าคุณมีปัญหากัน และยังไม่ได้จบกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ว่าตอนนี้มันเหมือนเขา ถ้าเขาไม่ได้วุ่นวายในเรื่องส่วนตัว คือเขาหาทางออกไม่ได้ Hermit คือไพ่ของการที่คิดทบทวนอยู่กับตัวเองว่าจะทำยังไงดี เพราะเก้าไม้เป็นไพ่ของอุปสรรคปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนาน ถ้ามันเป็นปัญหาของคุณสองคนที่มันยืดเยื้อยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะ ความเข้าไม่กันไม่ได้ ปัญหาบุคคลที่สาม ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงินการงาน หรืออะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับคุณสองคนอะเนาะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเจ็บปวดค่ะ สิบดาบมันหมายความว่าเขาก็ไม่ใช่ว่ารู้สึกโอเคนะ มันรู้สึกว่าเขาก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถ้าเกิดคนที่คุณถามถึงเนี่ยมีการทะเลาะหรือเลิกลาอะไรกับคุณไป เขาก็เจ็บปวดแล้วก็แย่เหมือนกันเนาะ เอ่อ แต่ถามว่าถ้าเกิดเขาจะกลับมาหาคุณอะ เขาต้องมีคำถาม อ่า มีคำตอบให้กับคุณ ซึ่งคุณอาจจะโยน โยน เขาเรียกอะไรนะ โยนความชัดเจนไปบอกเขาก็ได้ว่า เออ ถ้าเกิดเธอกลับมาเธอต้องเลือก อ่า หรือเธอจะต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ย ซึ่งณตอนนี้เปิ้ลเห็นว่าเขายังหาทางออกไม่ได้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะ เออ เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณโยนไปว่าให้เขาไปหาคำตอบหรือหาทางออกหรือหาทางแก้ไข solution ใดๆ เขายังคิดไม่ออกเขาจะทำไง เขาก็เลยอยู่ในช่วงการคิดค่ะ ถ้าเกิดเขาคิดถึงคุณเขาก็มาส่องมามอง แต่ไม่กล้าทักมา เพราะรู้ว่าถ้าทักมาคุณก็จะต้องถามแน่เลยว่าสิ่งที่ให้เขาไปทำหรือให้เขาไปหาทางแก้ไขอะ เขาหาทางออกได้หรือยัง ซึ่งเปิ้ลก็รู้สึกว่าเขายังหาทางออกไม่ได้ เขายังวนอยู่ในอ่างอยู่ เขายังคิดอยู่ เขาไม่รู้จะทำไง แล้วก็ถ้ามันเหนื่อย ถ้ามันยาก หรือความสัมพันธ์นี้มันแย่มาก หรือแบบมันดูหาทางออกไม่ได้ ตอนนี้เขาก็ยังอยากอยู่เงียบๆคนเดียว เปิ้ลไม่ได้เห็นนะ เอาจริงพลังงานมันไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องแบบบุคคลที่สามอะไรเงี้ย มันเหมือนตอนนี้เขาเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็คิดทบทวนหาทางออก หาทางแก้ไขมากกว่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันจบไปแบบเจ็บๆ โดยที่มันไม่โอเค เขาก็เหมือนเยียวยาตัวเองอยู่ แล้วก็หาทางออก หรือเหมือนแบบพยายามจะทำให้ตัวเองดีขึ้นอยู่ หันไปโฟกัสบ้างานนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะไม่ไปเจ็บปวดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนทำให้เขาเจ็บนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่า เออ โอเค คุณสองคนมีปัญหากัน แล้วมันแยกย้ายกันไป อ่า ด้วยมันจะเป็นความผิดใครก็ตามนะ เออ เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจนึกออกเปล่า คือไพ่ Hermit กับสิบดาบ เปิ้ลคิดว่าเขาก็เจ็บปวด หรือว่ารู้สึกแย่กับความสัมพันธ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้น และการไม่คุยกับคุณมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดเหมือนกัน แต่ด้วย topic ของเราเนาะที่เราบอกว่าในเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะติดต่อมาไหม เปิ้ลคิดว่าในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะยังหาทางออกไม่ได้ แล้วเขาก็อาจจะมีปัญหาอื่นประดังประเดเข้ามาด้วยนะ อาจจะไม่แค่ปัญหาเรื่องคุณ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรของเขาอีก ที่ทำให้เขาเหมือนแบบ เออไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรก่อนอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นฉันก็อยู่ในโลกของฉัน ฉันก็แบบเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็อยู่ใน safe zone ก็แล้วกันอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นกองนี้เปิ้ลคิดว่าเขาจะยังไม่ติดต่อมานะคะอ่ะต่อมาเปิดเอ่อ Romance Angel ให้ค่ะ จำชื่อไพ่ไม่ได้เฉย Romance Angel ให้ค่ะว่า ณ ตอนนี้เนอะพลังงานของเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาไม่ติดต่อมา แต่เปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็ยังคิดถึงแล้วเขาก็เสียใจนะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ ขอหนึ่งใบนะ Past life relationship คุณสองคนมีความผูกพันกันนะ อันนี้เหมือนกองแรกเลยอะ คือเป็น past life relationship คือ คุณอาจจะแบบรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วมันเหมือนแบบเป็นแฟนเก่าก็ได้ เป็นคนเก่าๆ อย่างงี้ก็ได้ค่ะ เหมือน เหมือนแบบเนี่ยเขาบอกว่า you have known each other before คือหมายความว่าถ้าคุณไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก มันคือรู้สึกผูกพันดึงดูดกันมากเลย แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในการที่พัฒนากันไม่ได้ ก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนคุยนะ คุณมาเจอกันรู้สึกดึงดูดกันมากเลย แต่ว่ามัน มันหาทางออกไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีคู่กรณี หรือคุณมีคู่กรณีก็ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ อ่ะแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าต่างคนต่างโสดมาเจอกัน มันด้วยปัญหาอะไรก็ไม่รู้อะที่ทำให้คุณสองคนเหมือนแบบไปต่อกันไม่ได้ แต่ถามว่ามีความผูกพันกันไหม คุณมีความผูกพันกันมาจากอดีตนะ ถ้าไม่ใช่อดีตชาติ แปลว่าชาติภพเนี่ยคุณก็เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆ แล้วหายไปแล้วกลับมาสานสัมพันธ์กันอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน แล้ว แล้วมันเหมือนมันยากลำบาก หรืออาจจะแบบ เอ่อ นั่นแหละ มันเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ตอนเนี้ยพอมันเป็นไพ่แบบเนี้ยที่ขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่คุณสองคนจะกลับมาคืนดีกัน หรือกลับมาสานสัมพันธ์กัน หรือกลับมาพัฒนากันอีกอะไรเงี้ย อย่างง่ายดายเนอะ เปิ้ลคิดว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกพี่ฮูกสีใสนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้ ใครอยากให้ทำ topic อะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะคะ ใครอยากสนับสนุนก็กด Super Thanks ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ